น่องสะโพก เดี๋ยวจะมาต้มไก่ เดี๋ยว
ขั้นแรกเลยนะต้มไก่
ขั้นแรกต้มไก่
เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวมาดู
อยากกินอะไร
เดี๋ยว
เคี่ยวเลย
ให้นึกถึงยายเชือน
พอเคี่ยวไป 30 นาที
น้ำพริกบองปลาร้าสุกใครลองก็ต้องเพลิน
พอสุกแล้วจะตักไก่ออกแล้วก็เอาน้ำที่ต้มไก่เนี่ยเอาไปหุงข้าว
คั่วเครื่องจนหอม ไม่ผัดน้ำมัน
ใช้น้ำนี้
ใช้น้ำต้มไก่ไปหุงข้าว
ทุกคำที่กินเข้าไปฟินจนใจต้องสั่น หอมปลาร้า นัวทุกคำ
วันนี้เมนูข้าวมันไก่ วัตถุดิบ ข้าวมันข้าวหอมมะลิ
อืม
อยากกินอะไร
แล้วก็
ให้นึกถึงยายเชือน
ขิง แล้วก็ใบเตย
อืม
อันนี้ มีรสดีเกลือซีอิ๊วขาวคือใส่ไว้ด้วยกันแล้วแล้วก็มันไก่เอาไว้เจียวเวลาผัดข้าว สามเกลือไว้ผัดข้าว
ต่อไปวัตถุดิบของอะไรคุณยาย
วัตถุดิบน้ำซุป
น้ำซุปนะ
ใช้โครงไก่ ฟัก
อ่า
ใช้ฟัก แล้วก็สามเกลือรากผักชี
อืม
เกลือ คะนอ
ต่อไปวัตถุดิบของอะไร
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มสูตรแซ่บ
สุดแซ่บเลยมีกระเทียมใช้กระเทียมไทยพริกจินดา ขิงรากผักชีแล้วก็มะนาวน้ำต้มสุก น้ำตาลโตนด แล้วก็เต้าเจี้ยวซีอิ๊วดำหวานคือทำน้ำจิ้ม
โอเค อ่ะอย่างสุดท้าย
อย่างสุดท้ายขาดไม่ได้ไก่
อืม เหมือนคุณยายจะใช้ใบเตยด้วยใช่ไหม
น่อง ใบเตยใส่ไปด้วยน่องสะโพก
อืม
เดี๋ยวจะมาต้มไก่ เดี๋ยว
ขั้นแรกเลยนะต้มไก่
ขั้นแรกต้มไก่
เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวมาดูกัน
อันแรกนะ คืออะไรคุณยาย
ต้มน้ำให้เดือดน้ำนี่ใช้น้ำสะอาด ต้มน้ำ
อันนี้คือเราจะต้มไก่นะ
จะต้มไก่ต้มน้ำเดือดแล้วก็
อันนี้คือ
ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ลง
ใส่ลงไปเลยเนาะ
ไปเลย
อันนี้คือทำได้กินได้หลายคนเลย บ้านเราใช้สะโพกเพราะว่าตรงนั้นมัน
น่องสะโพก
น่องสะโพก
อร่อย
มันจะอร่อยกว่าตรงอื่น
นี่อร่อย แล้วก็ ใบเตย
ใบเตยลงไป แล้วก็ปิดฝารอเดือดเลย
ปิดฝาเดี๋ยวพอเคี่ยวไป30นาที
เคี่ยวเลย
พอสุกแล้วจะตักไก่ออกแล้วก็เอาน้ำที่ต้มไก่เนี่ยเอาไปหุงข้าว
ใช้น้ำนี้
ข้าวมันหุงข้าวมัน
ใช้น้ำต้มไก่ไปหุงข้าว
หุงข้าวมันนี่นะ
เราจะทำ ลวกโครงไก่ไว้ทำน้ำซุป
โครงไก่แล้วก็ลวก
ต้องลวกก่อนดับ
ดับคาว เดี๋ยวจะโครงไก่นี้ไปทำน้ำซุป
ทำน้ำซุป
อยากกินอะไรให้นึกถึงยายเชือน น้ำพริกบองปลาร้าสุกใครลองก็ต้องเพลิน คั่วเครื่องจนหอม
ลวกเนี่ยใช้ได้แล้วเนี่ยดับคาวเฉย
ทุกคำที่กินเข้าไปฟินจนใจต้องสั่น
ๆพักไว้เดี๋ยวจะต้มน้ำให้เดือดแล้วก็มาใส่ทำน้ำซุป
พรีเมียมแท้ยิ่งกินยิ่งจำ เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพรม กินกับยายเชื่อใครได้ลองต้องนิยม
ต้มน้ำซุปใช้น้ำสะอาด พอเดือดแล้วใส่โครงไก่
โครงไก่ที่เราลวกไว้เมื่อกี้นี้นะ
ที่ลวกไว้ตะกี้เมื่อกี้เนี่ยตะกี้เนี่ย
รสชาติเผ็ดนัวหอมกลิ่นปลาร้าชัด กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส ใส่ใจทุกอย่างตั้งแต่เริ่มปรุงรส เคี่ยวนานจนเข้าเนื้อไม่หวั่นแม้ต้อง
ใส่เกลือใส่คนอ
เต็มไปด้วยใจที่ส่งต่อ
รากผักชี
เชื่อมรับรอง
สามเกลือ
ต้องขออีกหม้อ
ก็ ซีอิ๊วขาว
นัวทุกคำ พรีเมียมแท้
แล้วก็เคี่ยวสัก
เปิดกระปุก
พอ เดี๋ยวจะใส่ฟัก
พอเดือด
พอเดือดแล้วจะเอาฟักใส่
นิยม น้ำพริกบองปลาร้าสุกพรีเมียมแท้
อันนี้
ต้มไก่
ต้มมาได้สัก20 นาทีแล้ว
สามสิบ
30เนาะ
นาที
30 นาที ก็จะสุกแล้ว
สุกแล้ว
กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส ไม่มีน้ำมันเพิ่มสุขภาพดี ทุกคำที่กินคือความใส่ใจจากยายคนนี้ ไม่ว่าที่ไหนน้ำพริกนี้ต้องมี กินกับยายเชื่อคู่ครัวทุกบ้านทันทีน้ำพริกบองปลาร้าสุกพริกพรีเมียมทั่วจนหอมไม่มีน้ำมันมาเติมยายเชื่อส่งความอร่อยแบบเน้นๆแซ่บแท้แบบแซ่บจริงต้องลองด้วยตัวเอง
ที่หม้อใส่ เสร็จ เสร็จแล้ว เนี่ยน้ำที่ต้มไก่ไว้อะเดี๋ยวเราจะเอาไปหุงข้าวแต่รอให้เย็นก่อนนะ จะหุงข้าว
อันนี้ก็ไก่ก็เราพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาหั่นให้มันเย็นแล้วค่อยมาหั่น
ตอนนี้เราจะมาทำน้ำจิ้ม
อยากกินอะไรให้นึกถึงยายเชื่อ
พริกกระเทียม
พริกกระเทียมรากผักชี
ชี
ขิง
ขิง
คั่วเครื่องจนหอม ไม่ผัดน้ำมัน
อันนี้น้ำตาลโตนด
คำที่กินเข้าไปฟินจนใจต้องสั่น หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว
กินยิ่งจำ เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพรม กินกับยายเชื่อใครได้ลองต้องนิยม น้ำพริกบองปลาร้า
น้ำต้มสุก
น้ำต้มสุก
พรีเมียมแท้ ยายเชือนคัดสรรและใส่ใจทุกแกะ รสชาติเผ็ดนัวหอมกลิ่นปลาร้าชัด กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส
เกลือ
ใส่ใจทุกอย่างตั้งแต่เรื่องปรุงรส
ก็ มะนาว
เคี่ยวนานจนเข้าเนื้อไม่หวั่นแม้ต้องอด ทุกกระปุกเต็มไปด้วยใจที่ส่งต่อ ยายเชือนรับรองกินแล้วต้องขออีกหม้อ หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ พรีเมียมแท้ กินยิ่งจำ เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพรม กินกับยายเชื่อใครได้ลองต้องนิยม
ซีอิ๊วดำหวาน
น้ำพริกบองปลาร้าสุกพรีเมียมแท้
นิดหน่อย
ยายเชือนคัดสรรและ
นำส่วนผสม
น้ำผสม
ใส่ใจ
ที่ใส่ลงไป
ทุกแกะ
ทั้งหมดเลย
รสชาติเผ็ดนัว
ปั่น
เดี๋ยวปั่น
หอมกลิ่นปลาร้าชัด กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส ไม่มีน้ำมันเพิ่มสุขตามปี ทุกคำที่กินความใส่ใจจากยาย ไม่ว่าที่ไหนน้ำพริกนี้ต้องมี
ชิมรสชาติ
เดี๋ยวชิมรสชาติ
กับยายเชือนคู่ครัวทุกบ้านทันทีน้ำพริกบองปลาร้าสุกพริกพรีเมียมทั่วจนหอมไม่มีน้ำมันมาเติมยายเชือนส่งความอร่อยแบบเน้นเน้นแซ่บถ้าอยากแซ่บจริงต้องลองด้วยตัวเอง
หวานนิดหน่อย
น้ำจิ้มคุณยายที่ทำอยู่นี้น่าจะสามรสใช่ไหมออกสามรส
ออกสามรส
คืออะไรก่อน
คือเปรี้ยวหวาน
หวาน
เค็ม
เค็มอ๋อสามรสคือเปรี้ยวเปรี้ยวนำหวานตามเค็มตาม คือมีทั้งสามรส แซ่บ
อยากกินอะไรให้นึกถึงยายเชือน น้ำพริกบองปลาร้าสุกใครลองก็ต้องตาม เคี้ยวจนหอม ไม่ขาดน้ำมัน ทุกคำที่กินเข้าไป จนใจต้องสั่น หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ ที่ไม่ยังแท้ กินยิ่งจำ
ใส่ไหนได้นี่นะจิ้ม
เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพรม กินกับยายเชื่อใครไ
จิ้มได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะ
อ่า
ยายเชือนคัดสรรและใส่ใจทุกอย่าง รสชาติเผ็ดนัวหอมกลิ่นปลาร้าชัด กินกับข้าว
สีแซ่บมาก เปรี้ยว หวาน เค็ม สามรส
เผ็ด
เผ็ด หอมขิง
เผ็ดขิงเผ็ดพริกสด ตอนนี้เคี่ยวน้ำซุปได้สักพักหนึ่งแล้วก็ใส่ฟักลงไป เพราะว่าฟักสุกไม่ยาก
หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ พรีเมียมแท้ กินยิ่งจำ เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพรม
เคี่ยวต่อไป
ยายเชื่อใครได้ลอง
เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนฟักสุกอ่ะ ฟักสุกก็ใช้ได้น้ำซุป ตอนนี้ล้างข้าวเพื่อจะไปผัด ผัดแล้วก็หุง
หอมกลิ่นปลาร้าชัด กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส ไม่มีน้ำมันเพิ่มสุขภาพดี ทุกคำที่กินคือความใส่ใจจากยายคนนี้ ไม่ว่าที่ไหนน้ำพริกนี้ต้องมี กินกับยาย
วันนี้ยายเชือนทำเมนูข้าวมันไก่นะ
น้ำพริกบองปลาร้าสุกพริกที่ยายยมหัวจนหอมไม่มีน้ำมันมาเติมยายเชือนส่งความอร่อยแบบ
ล้างสามน้ำอ่ะ
ล้าง
สามน้ำก็ใสแหละ
อยากกินอะไร ยายเชื่อ น้ำพริกบองปลาร้าสุกใครลองก็ต้องเติม เครื่องจนหอม ไม่ขาดน้ำมัน ทุกคำที่กินทุกวันจนใจต้องสั่น บองปลาร้า นัวทุกคำ พรีเมียมแท้ กินยิ่งจำ เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพรม กินกับยายเชื่อใครได้ลองต้องนิยม น้ำพริกบอง
ตอนนี้จะผัดข้าวมันแหละ ใส่มันไก่
ยายเชือนคัดสรรและใส่ใจทุกอย่าง
เคี่ยว
รสชาติเผ็ดนัวหอมกลิ่นปลาร้าชัด กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส ใส่ใจทุกอย่างตั้งแต่เรื่องปรุงรส เคี่ยวนานจนเข้าเนื้อไม่ว่า แม้ต้องอด ทุกกระปุกเต็มไปด้วยใจที่ส่งต่อ ยายเชือนรับรองกินแล้วต้องขออีกหม้อ หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ
ทีนี้อร่อยแน่นอน กินหมดนี้
พรีเมียมแท้
ที่เดิม
กินยิ่งจัง เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพรู กินกับยายเชื่อใครได้ลองต้องนิยม
นี่เจียวเนาะ
น้ำพริกบองปลาร้าสุกพรีเมียมแท้
เจียวมันไก่
ยายเชือนคัดสรรและใส่ใจทุกอย่าง
เปิด
รสชาติเผ็ดนัวหอมกลิ่นปลาร้าชัด กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส ไม่มีน้ำมันเพิ่มสุขภาพดี ทุกคำที่กินคือความใส่ใจจากยายคนนี้ ไม่ว่าที่ไหนน้ำพริกนี้ต้องมี กับยายเชือนคู่ครัวทุกบ้านทันทีน้ำพริกบองปลาร้าสุกพริกที่เยี่ยมครัวจนหอมไม่มีน้ำมันระเบิดยายเชือนส่งความร้องแบบยังยงเธอต้องมา ต้องลองด้วยตัวเอง
ไม่เคย เจียวมันไก่เหลืองเหลืองแล้วก็หอมก็ใส่สามเกลือลงไปผัด ผัดไปเรื่อยๆอ่ะ ให้เหลืองให้หอมแล้วก็เดี๋ยวเอาข้าวลงผัด
นึกถึงยายเชื่อ น้ำพริกบองปลาร้าสุกใครลองก็ต้องเคย คั่วเครื่องจนหอม ไม่ผัดน้ำมัน ทุกคำที่กินเข้าไปกินจนใจต้องสั่น หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ พรีเมียมแท้ กินยิ่งจัง เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพรู กินกับยายเชื่อใครได้ลองต้องนิยม
หอมเชียว
น้ำพริกบองปลาร้าสุกพรีเมียมแท้ ยายเชือนคัดสรรและใส่ใจทุกอย่าง รสชาติเผ็ดนัวหอมกลิ่นปลาร้าชัด กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส ใส่ใจทุกอย่างตั้งแต่เรื่องปรุงรส เคี่ยวนานจนเข้าเนื้อ
หอมเหลืองแล้วใช้ได้
แม้ต้อง
ข้าวลงไปผัด
ทุกกระปุกเต็มไปด้วยใจที่ส่งต่อ ยายเชือนรับรองกินแล้วต้องขออีกหม้อ หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ พรีเมียมแท้ กินยิ่งจัง เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพรู
ผักไม่ค่อยหอมว่าครับเลย
ยายเชื่อใครได้ลองต้องนิยม น้ำพริก บองปลาร้าสุกฝีมือยมแท้ ยายเชือนคัดสรรมาใส่ใจทุกอย่าง รสชาติเผ็ดนัวหอมกลิ่นปลาร้าชัด กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส ไม่มีน้ำมันเพิ่มสุขภาพดี ทุกคำที่กินความใส่ใจจากยายคนนี้
ผัดเข้ากันแล้ว ที่ว่าใส่ไอ้สามเกลอผักมันไก่เจียวหอมเนี่ยผัดเข้ากันนี้แล้วก็ ใช้ได้ เดี๋ยวรอให้เย็นจะหุงได้เลย ตอนนี้ข้าวที่ผัดข้าวมันอ่ะเย็นแล้วข้าวมันไก่อ่ะที่ผัด
จะมาหุงข้าว
จะมาหุง
โอ้มันขึ้นเร็วอ่ะ
วิวอะเหรอ
เอาให้หมดได้
อยากกินอะไร
ทุกเม็ดทรงคุณค่า
เราหุงข้าวข้าวหอม
ปลาร้าสุกใครลองก็
ใส่น้ำที่ต้มไก่อ่ะ
คลึ้งจน
เนี่ย
ลงไป
เย็นแล้วใส่ลงไป
ทุกคำที่กินเข้าไปฟินจนใจต้องสั่น หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ พรีเมียมแท้ กินยิ่งจำ เปิดกระปุกมา
รสดีเกลือซีอิ๊วขาว
กินกับยายเชื่อใครได้ลองต้องนิยม น้ำพริกบองปลาร้าสุกฝีมือยมแท้
ขิงใบเตยใส่ลงไป
ใส่ใจทุกอย่าง
เดี๋ยวเราจะไปหุง
เผ็ดนัวหอมกลิ่นปลาร้าชัด กินกับข้าวหรือผักก็อร่อย
ตอนนี้เราจะหุงข้าวมันไก่
ใจทุกอย่าง
หม้อไฟฟ้า
รส เคี่ยวนานจนเข้าเนื้อไม่หวั่นแม้ต้อง
โอเครอให้ข้าวสุก
เดี๋ยว รอเขาสุกเดี๋ยวมาดูกัน
เต็มไปด้วยใจที่
ตอนนี้เราหุงข้าวมันไก่ สุกแล้ว
หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ พรีเมียมแท้ กินยิ่งจัง เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพรม กินกับยายเชื่อใครได้ลองต้องนิยม น้ำพริกบองปลาร้าสุกฝีมือยมแท้ ยายเชื่อคัดสรร
เตรียมจัดจานให้ดูนะ
ใช่จัดจานใส่จาน
รสชาติเผ็ดนัวหอมกลิ่นปลาร้าชัด กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส ไม่มีน้ำมันเพิ่มสุขภาพ
เดี๋ยวคุณยายจะหั่นไก่
ทุกคำที่กินคือความใส่ใจจากยายคนนี้
เดี๋ยวเราจะหั่นไก่ให้ดู
น้ำพริกนี้ต้องมี กินกับยายเชื่อคู่ครัวทุกบ้านทันทีน้ำพริกบองปลาร้าสุกพริกพรีเมียมทั่ จนหอมไม่มีน้ำมันมาเติมยายเชือนส่งความอร่อยแบบเน้นๆแซ่บถ้าอยากแซ่บจริงต้องลองด้วยตัวเอง
อ่ะ
อยากกินอะไรให้นึกถึงยายเชือน
เอาไปใส่จาน
น้ำพริกบองปลาร้าสุกใครลองก็ต้องเพลิน คั่วเครื่องจนหอม
โอเค
ไม่ผัดน้ำมัน ทุกคำที่กินเข้าไปฟินจนใจต้องสั่น หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ พรีเมียมแท้ยิ่งกินยิ่งจำ เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพรม กินกับยายเชื่อใครได้ลองต้องนิยม น้ำพริกบองปลาร้าสุกพรีเมียมแท้ ยายเชื่อคัดสรรและใส่ใจทุกอย่าง
ก็แตงกวา
รสชาติเผ็ดนัวหอมกลิ่นปลาร้าชัด กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส ใส่ใจทุกอย่างตั้งแต่เรื่องปรุงรส เคี่ยวนานจนเข้าเนื้อไม่หวั่นแม้ต้องอด ทุกกระปุกเต็มไปด้วยใจที่ส่งต่อ ยายเชือนรับรองกินแล้วต้องขออีกหม้อ หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ พรีเมียมแท้ยิ่งกินยิ่งจำ
อันนี้น้ำซุป
มาความสุขก็พรั่งพรม
ใส่ผักชี
กับยายเชื่อใครได้ลองต้องนิยม น้ำพริกบองปลาร้า
ก็พริกไทย
พรีเมียมแท้
ใส่ป่น
ยายเชือนคัดสรรและใส่ใจทุก
นี่น้ำจิ้มถ้าอยากกินเผ็ดก็ใส่พริกหั่นซอยได้เลยพริกสด
กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส
เสร็จแล
ไม่มีน้ำมั้นเพิ่มสุขภาพดี
ว ข้าวมันไก่และน้ำจิ้มแซ่บ
ทุกคำที่กินคือความใส่ใจจากยายคนนี้
สูตรยายเชือน ฝากเพื่อนๆกดติดตาม
ไม่ว่าที่ไหน น้ำพริกนี้ต้องมี
กดไลค์กดแชร์
ใคร
กินกับยายเชือนคู่ครัวทุกบ้านทันทีน้ำพริก
อยากก็ไปทำตามได้เลย
ใครชอบกิน
บองปลาร้าสุกพรีเมียมทั่วจนหอม
ก็ทำตามได้เลย
วันนี้แค่นี้บ๊ายบายแล้วพบกันคลิป
ไม่มีน้ำมันมาเติม ยายเชือนส่งความอร่อยแบบ
บาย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 
หน้า